คนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอเคยเจอไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ไหนใจของฉันจะไปอยู่ใกล้ๆเธอคนคนนี้เป็นมากกว่ารักเป็นมากกว่ารักที่เธอเคยเจอ
ครอบครัวหมอหลวงของเรานะฮะก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆการจัดงานครั้งนี้มันเป็นการขอบคุณด้วยนะขอบคุณแฟนๆขอบคุณผู้ชมทางบ้านและผู้ชมแม้กระทั่งผู้ชมอินเตอร์เลยนะก็คือจริงๆต้องบอกว่ารู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้มาเจอกับแฟนๆทุกคนในครั้งนี้
นะคะ
คือยังหายตื่นเต้นไม่หายเลยคือเพราะว่า ครั้งก่อนๆที่เราไปอ่ะบางทีเราได้เจอไม่ครบไงแต่อันเนี้ยคือได้มาอยู่ในวัดด้วยได้เจอผู้คนแบบครบๆแล้วก็แม้กระทั่งการแต่งชุดไทยของแต่ละคนนะสนุกสนานจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามละครเรื่องหมอหลวงนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้ ผมไปเจอกันข้างในฮะไปดูบรรยากาศข้างในกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไง ว่าจะเป็นยังไงบ้าง